วันนี้เนี่ยอาการผมรู้สึกเหมือนมันเหมือนกับว่าท้องเสียหรือเป็นอะไรไม่รู้มันมันเข้าห้องน้ำบ่อยพี่วันผมเข้าไปประมาณอ่าสี่รอบแล้ววันนี้นะกำลังจะเข้าแล้วด้วยห้านะอ่านี่เป็นไก่กระเทียมนะทั้งหมดสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมอันนี้น้ำมันนี่คือเป็นน้ำมันจากเป็น olive oil นะครับผมมันไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรน้ำมันกับ olive oil นะ โอเคนะผม morning morning ครับอันนี้ morning จริงๆแล้วนะผมก็คือสิบเอ็ดโมงเช้านะครับอ่าสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วเรื่องแปลกใหม่มากสำหรับผมนะครับซึ่งเป็นเพราะว่าเมื่อวานผมยังไม่ได้นอน คือคือผมนอนไปแล้วเมื่อวานอ่ะคือแบบเหมือนกับว่าผมหลับใช่ไหมครับผมพอพอผมหลับปุ๊บผมก็ตื่นมาเมื่อวานที่ทุกท่านดู vlog ไปก็จะเห็นว่าผมตื่นมากินตัวโปรตีนนะครับแล้วก็แต่แต่ตอนนั้นยังไม่ได้นอนเลยเพราะเพราะตื่นมารู้สึกจะตีตีสามตีสองตีสามแล้วนะผมเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็แบบมันเหมือนกับไม่อยากนอนแล้วไม่ไม่ไม่รู้ทำไมแล้วตอนเช้าผมยังรู้สึกแบบเออยังกระปรี้กระเปร่าอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็เลยโอเคนะครับ อี พี รู้สึก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะครับผมอันนี้นะคือต้องไปเข้าห้องน้ำนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันตอนนี้มันอยากเข้าห้องน้ำแล้วนะอันนี้นะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะครับผม นี่นะครับ หุ่นของผมวันล่าสุดวันนี้นะครับผมคือไอ้บ็อกเซอร์แม่งเริ่มหลวมแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเรากินอาหารเสริมกันแล้วจะได้เข้าน้ำทีเดียวนะครับผมวันนี้ของหมดกันเป็นบือเลยนะครับผมเวก่อนเลยนะผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะผมสังเกตว่าผิวเนียนผิวขาวนะผมแม่งแอลกระเทียมเยอะจัดนะคือปกติแล้วเนี่ยมีมีโค้ชคนหนึ่งอ่ะที่ผมรู้จักนะครับผมเขาเขาก็กินแอลกระเทียมเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเขากินแบบสี่เม็ดอะวันหนึ่งสี่เม็ดแบบเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยโหแม่งพี่แกแบบใสใสแบบใสเกินนะอันนี้ผมผมขอตรวจดูก่อนว่ามันมันมันน้ำน้อยหรือเปล่านะวันนี้น่าจะมีอาการน้ำน้อยนะผมเพราะว่าผิวไม่ชุ่มชื้นอย่างที่มันควรจะชุ่มนะครับผมคือถ้าวันไหนผมน้ำน้อยผมจะรู้สึกได้เลยว่าเอ่อปากแห้งนะครับ แต่วันนี้ผมมีถ่ายงานนะครับรัวๆเลยก็เลยต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวคนตัดตัดไปทัน <laughs> ต้องรีบเข้าห้องน้ำทำรีบทำนู่นทำนี่นะรีบไปหมดนะเนี่ยข้อดีของการเสริมคืออย่างเงี้ยคือแม่งเร็วนะแม่งกินแทนมื้อเช้าไปเลยนะผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็กาแฟเดี๋ยวกินโฮจิชะด้วยนะเพราะว่ายังไงก็จะเข้าห้องน้ำอยู่แล้วนะที่ผมไม่กินโฮจิชะบางครั้งเนี่ยเพราะผมกลัวผมไม่เข้าห้องน้ำนะไปแบบรัวๆเลยนะเมื่อวานไปกินเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้น่าทงคัตสึแม่งซนแงกินไอ้เขาเรียกมันร้อนจัดอะแล้วแบบว่ามันมันไปไปลวกนะอ่าไปลวกเพดานปากผมนะแต่ผมแปรงฟันผมเป็นคนแปรงแรงด้วย <laughs> แม่งแบบว่าก็เลยรู้สึกแบบมันเป็นแผลเล็กๆน้อยๆนะก็โฮจิชะใส่เข้าไปนะครับผมอัดยังวะเนี่ยไม่อัดเดี๋ยวแม่งลงมานั่งอันนี้ใหม่เออโอเคโอเคไม่รู้จักครับคำว่าพอหมุนพอเจาะพอเหมาะพอเจาะนี่ไม่รู้จักนะผมใส่เต็มทุกอย่างนะโอเคนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปน้ำหมดกันเป็นว่าเล่นนะคือกินน้ำคุ้มอ่ะนะวันหนึ่งแม่งกินตกสามลิตรอ่ะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติเอ้ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะสำหรับหลายๆท่านที่เป็นแบบ enthusiast ด้านแบบว่าดูแลร่างกายอะไรเงี้ยนะครับผมที่กินน้ำสามห้าสามลิตรสี่ลิตรห้าลิตรขึ้นไปอะไรเงี้ยนะแต่คนปกติอย่างเงี้ยน้อยนะผมน้อยแบบน้อยคนอะที่จะกินน้ำถึงวันละลิตรหนึ่งก็ยังยังไม่ถึงอย่างเงี้ยนะบางทีเออ ต่อมานิวเทรียม ตอนตอนนี้ผมแสบเขาเรียกว่าไงแสบเพดานปากเพราะตอนแปรงฟันผมแปรงเพดานปากด้วยนะแล้วมันแบบเหมือนกับว่าพอมันพองแล้วมันพอไปเสียดสีเสียดสีเสียดสีเนี่ยมันก็จะแบบมีแผลเล็กๆน้อยๆสามเม็ดสุดท้ายของกระป๋องนี้แล้ว แอบกระเทียมนะครับก็เป็นแผงใหม่เลยนะครับผม ความที่ผมกินเยอะไม่ได้เพราะอยากเข้าห้องน้ำครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับก็เดี๋ยวเจอที่ตอนกินข้าวแล้ววันที่ผมอาจจะไม่ได้กินข้างนอกอาจจะกินในบ้านเนี่ยแหละครับเพราะว่าคุณแม่ผมก็เตรียมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าวอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคตอนนี้เวลาทุ่มนิดๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็ มาจะได้กินข้าวแล้วผมมีการงีบเล็กน้อยนะ บล็อกนะคุณดูคุณดูสภาพตื่นเพิ่งตื่น รู้สึกว่าเพดงเพดานแบบแสบตามสไตล์นะ เรียบร้อยนะผมไม่มั่นใจว่าทำคุณแม่มันทำอะไรกินตอนเย็นแล้วเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะผมอันนี้เป็นหมูสันนอกนะครับผมเรียกว่าแปลกมากๆครับเพราะว่าปกติเคยเห็นสภาพนี้เป็นแบบไก่อย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้เป็นหมูบางเออก็แปลกดีนะครับผมแล้วก็มีตัวมันเนาะทำให้ผมสามารถแบบเป็นคาร์โบไฮเดรตเข้าไปได้แล้วแล้วไอ้มันเนี่ยมันเป็นมันไม่ใช่มันทอดนะเป็นมันแบบเออมันมันแบบเขาเรียกว่ามันแบบของยิบมันอะที่มัน <laughs> เป็นหัวมันนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เราไปกินกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็ผมวูบหลับไปนะครับผมวูบหลับไปถึงประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะครับผมแล้วก็ตื่นมาเอาชิบหายเพราะว่าผมนอนผิดเวลานะครับผมคือไปนอนตอนกลางคืนอ่ะเหมือนเด็กดีอ่ะเด็กแบบคืนหลับเลยอ่ะหลับจริงๆนะผมทั้งที่แบบว่าแม่งสารอาหารยังไม่ครบอะหลับไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็จะมาเพิ่มสารอาหารกันตอนนี้นะวันนี้เนี่ยอาการผมรู้สึกเหมือนมันเหมือนกับว่าท้องเสียหรือเป็นอะไรไม่รู้มันมันเข้าห้องน้ำบ่อยพี่ก่อนผมเข้าไปประมาณอ่าสี่รอบแล้ววันนี้นะการจะเข้ารอบที่ห้านะ แต่วันนี้ผมนอนกะจะนอนให้มันถูกเวลาแล้วนะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนอนเลยนะเราไปเริ่มพรุ่งนี้กันใหม่นะไปสู้ใหม่พรุ่งนี้นะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เริ่มโชว์หุ่นนะผมรู้สึกบ็อกเซอร์ตัวนี้แม่งหลวมแล้วบ็อกเซอร์หลวมนี่แม่งยังงงนะเพราะว่าไม่เคยหลวมมาก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมากินตัวล้างท้องซองสุดท้ายกันนะ เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำนะผมแล้วเดี๋ยวเจอกันก่อนนอนทีหนึ่งนะครับผมผมจะรีบนอนวันนี้นะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสามห้าสิบสองนาทีนะครับผมเกือบตีสี่แล้วเราก็จะมานอนกันแล้วนะครับผมก็คืออ๋อไขมันดีหมดนะก็เรียกว่าเป็นซองสุดท้ายนะครับผมไม่ใช่ซองสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นกล่องกล่องสุดท้ายนะ ของซีซั่นนี้นะครับอาจจะต้องซื้ออีกชุดหนึ่งว่ะเพราะว่ามันเพราะกิจกรรมไอกิจกรรมไฟโยแฟตเนี่ยมันจบวันที่ห้าวันที่หกนะครับผมที่เขาไปไปวัดค่าร่างกายกันวันสุดท้ายนะครับผม ซึ่งมันมันอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับแล้วของผมหมดก่อนก่อนนานแล้วด้วย <laughs> น่าจะนานนะครับก็เลยแบบเออซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลายเป็นว่าซีรีส์นี้นะมันก็เลยโหโคตรโคตรของโคตรยาวเลยนะคราวนี้แม่งแทนที่จะเป็นแบบร้อยห้าสิบ อี พี อย่างเงี้ยกลายเป็นแบบอาจจะร้อยเจ็ดสิบนะเคสนานสุดน่าจะเป็นสองร้อยนะเพราะว่ามันจะมีอีกเดือนหนึ่งนะที่ผมแบบจะไม่กินอาหารเสริมเลยนะจะเป็นกินอาหารปกติแทนทั้งหมดอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบเพิ่มอีกสามสิบวันนะครับผมเพราะต้องการจะให้ทุกท่านเห็นค่าเลือดค่าอะไรของผมด้วยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะแบบเป็น information ที่ classify นะครับผมก็คือว่าเอ่อเป็น personal information ที่สำคัญนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะต้องเก็บเป็นความลับอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าการแชร์อะไรพวกนี้มันก็ให้ทุกท่านได้ไอเดียมากขึ้นนะครับว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างในเรื่องของสุขภาพเชิงลึกนะครับผมเพราะว่าเลือดเนี่ยมันมัน มันโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมมีปัญหาด้านไขมันก็คือมีปัญหาด้านไขมันมีปัญหาด้านคอเลสเตอรอลก็คือมีปัญหาด้านคอเลสเตอรอลนะครับมันไม่ใช่อะไรที่มันโกหกกันได้นะครับซึ่งพอเรารู้ว่ามันมีปัญหาแล้วเนี่ยเราก็ยังเราก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับผม ไม่ใช่ไปรู้ตอนสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็เรียบร้อยนะครับไอเดียนะครับผมก่อนนอนหลับลึกลึกจริงเปล่าลึกจริงแน่นอนนะต้องดูพรุ่งนี้ตื่นกี่โมงนะ หมดแล้วนะของวันนี้สองขวดนะครับก็ขอบคุณมากเลยทุกคนที่ดูจบนะผมวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันแรกที่ผมนอนค่อนข้างเร็วนิดนึงนะแต่ว่าจะดูว่าหลับดับหรือเปล่าดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็พยายามนอนนะพยายามเคลียร์งานอะไรต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะขอบคุณมากที่ดูจนจบเลยนะครับผมสวัสดีผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับผมจริงๆในวันนี้ผมตื่นเที่ยงนะครับผมก็เพิ่งไปทำนู่นทำนี่มานะครับอันนี้เป็นหุ่นของผมน่าจะ EP ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับผมวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วนะอันนี้นะครับผม เรามาจะหนึ่งร้อยห้าสิบ อี พี แล้วนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยในใน YouTube มันลงรู้สึกจะ EP ที่เจ็ดสิบห่างกันเป็นห้าสิบ อี พี เลยนะครับ วีชง วีเชฟก็ยังไม่มีนะเพราะไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> cardio ไม่ยังไม่ cardio เลยยังเจ็บปากอยู่เลยแม่งแบบว่าเซ็งไปกินแล้วร้อนไงกินแล้วร้อนแล้วแม่งแบบเพลินจัดนะ นูเทรียมเหลือสองนะครับล้างท้องหมดแล้วนะครับผม จริงๆเนี่ยผมกินตัว เอส เค พี ก็ได้นะตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแทนแทนในตัวล้างท้องอ่ะคือผมได้ยินว่าโค้ชเขาก็บอกว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะผลมันคล้ายๆกันนะครับผมมันทำงานคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าเด่นคนละแบบไอ้ตัว เอส เค พี ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับปรับปรับระดับอินซูลินนะครับผมไม่ให้อินซูลินมัน spike เนาะแล้วมันก็ทำให้แบบว่าหิวน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็กินมันก็ได้ขำๆนะเพราะเหลือเยอะนะผมซื้อตั้งแต่ครั้งแรกอะวันแรกที่วันแรกที่แบบเข้าคอร์สเลยนะผมแต่ว่าไม่ค่อยได้กินนะครับไม่รู้จะกินตอนไหนนะครับผมเพราะแม่งแบบว่ากินแบบให้มันเออไม่หิวมากอะไรเงี้ยนะครับผมลดความหิวได้อะไรเงี้ย เรียบร้อยนะครับ ไขมันดี นิวเทรียมนะครับผม แอลคาเทียมนะครับ เหลือน้ำแค่นี้นะครับผมก็น่าจะประมาณเกือบเกือบลิตรได้นะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะครับผมจะเจอตอนกินข้าวทีหนึ่งนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบห้านาทีนะครับเราก็จะมากินข้าวกันกินตัวบอกก่อนนะครับผมวันนี้คุณแม่ผมทำไก่ผัดกระเทียมให้นะ เมนูคลาสสิกง่ายๆนะ เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูอาหารที่ผมกินกันนะครับอ่านี่เป็นไก่กระเทียมนะทั้งหมดสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมแน่นๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้น้ำมันนี่คือเป็นน้ำมันจากเป็น olive oil นะครับผมมันไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรน้ำมันกับ olive oil นะครับแต่ว่าขอแค่มันไม่ใช่น้ำมันปาล์มน้ำมันสัตว์อะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นของแม่ผมนะอันนี้ผมไม่ได้กินนะอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะปลาซาบะนะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับผมลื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 มมีข้าวหนึ่งร้อยกรัมด้วยนะครับผมอันนี้เนาะเป็นข้าวกล้องนะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งต้องกินคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่กินเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับผมก็อันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะอาหารนะครับแม่ผมกำลังทำเป็นน้ำจิ้มปลาซาบะอยู่นะครับ เราไปกินกันนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับผมคือเมื่อคืนเนี่ยผมหลับประมาณสักตีตีสองตื่นอีกทีประมาณตีห้านะครับผม <laughs> ก็ยังยังไม่ได้กินไอ้เวย์อันสุดท้ายเลยนะครับผมชุดสุดท้ายก่อนก่อนแบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มากินกันเลยนะครับผมเราจะกินรวดเดียวไปเลยนะครับผมก็คือทั้งตัวเวย์เอยนูติโปรเอยไขมันดีไอเดียนะครับผมกินแม่งครบทีเดียวนะผมจบจบไปเหมือนเป็นอาหารเช้าไปเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เลือกตั้งนะครับผมเป็นเลือกตั้งผู้ว่าเนาะทุกท่านเห็นคลิปนี้ก็คงแบบน่าจะรู้ผลกันไปแล้วนะครับผมผมหวังว่าอย่างนั้นนะอาจจะไม่มีการเลือกซ้อนไม่มีการอะไรอย่างนี้นะครับผม มาทุกท่านเห็นคลิปนี้น่าจะเป็นรู้ผลกันเรียบร้อยแล้วนะก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะไม่ว่าใครจะได้ก็ตามนะก็ถือว่านะครับผมถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับผมเราก็ต้องยอมรับเพราะว่านั่นคือวิธีของประชาธิปไตยใช่ไหมครับไม่ว่ามันจะออกมาแย่ขนาดไหนก็ตามนะครับผมก็คือประชาธิปไตยเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนมากเขาคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะครับ กาแฟนะครับปึ๊บ ก็ใส่โฮจิชะไปนะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมกินชนกันอย่างนี้นะเพราะว่าความที่มันไม่มีตัวล้างท้องแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเว้นเวลานะครับผม ไขมันดีนะครับ ไขมันดีเสร็จตัว ไอเดียนะผมนอนต่อ <laughs> รัวๆ เรียบร้อยนะก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะผมคลิปนี้อาจจะมันมันมันไม่ไม่มีอะไรนะเพราะว่าวันนี้ผมยุ่งมานะประชุมงานคือผมประชุมงานกันตีหนึ่งตีสองอ่ะนะครับผมก็เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะขอบคุณมากที่ดูจนจบนะผมสวัสดีครับ